สวัสดีครับนักเรียนทุกคน Welcome back to my channel ช่องทางการเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากข่าวโดยครูดอนนะครับสำหรับนักเรียนบางคนที่เป็นนักเรียนใหม่อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง Cool English by Kru Dont กดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับครูด้วยนะครับ ครูแนะนำให้นักเรียนฝึกออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำให้ถูกต้องและคล่องแคล่วก่อน แล้วจำความหมายของคำศัพท์แต่ละคำ หลังจากนั้นถึงจะฝึกอ่านบทความและทำความเข้าใจความหมายของบทความนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเรียนที่คำแรกกันเลยดีกว่า
คำแรก a period of a period of a period of คำที่สอง allow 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 คำที่สาม answer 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 คำที่สี่ behavior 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 คำที่ห้า brain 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 คำที่หก chemical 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 คำที่เจ็ด difficult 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 คำที่แปด effort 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 คำที่เก้า explain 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 คำที่10 find out find out find out คำที่11 function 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 คำที่12 helpful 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 คำที่13 mental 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 คำที่14 nap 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 คำที่15 participant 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 คำที่16 perform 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 คำที่17 question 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 คำที่18 require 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 คำที่19 rest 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 คำที่20 restore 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 คำที่21 similar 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 คำที่22 task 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 คำที่23 tired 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 คำที่24 totally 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 คำที่25 upset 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 และคำที่26 wonder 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 หลังจากนี้มาฟังเนื้อหาของข่าวแล้วก็ความหมายโดยสรุปกันนะครับ Have you ever wondered why thinking too much makes you tired? A new study has found out some answers to this question. Researchers from the Paris Brain Institute looked at why mental effort makes us tired. They found that when people think a lot, the brain releases a chemical called glutamate. Too much glutamate upsets the brain's functions. It means the brain tells the body it is tired and that it must rest. People who spend more than 6 hours working on a task that requires lot of thought are more likely to feel tired. A period of rest allows the brain to return to normal. This explains why the power nap is good for us. A power nap can be as short as 20 minutes, but can make us feel totally refreshed. เคยสงสัยไหมว่าทำไมการคิดมากจึงทำให้เหนื่อย การศึกษาใหม่พบคำตอบสำหรับคำถามนี้ นักวิจัยจาก Paris Brain Institute มองว่าเหตุใดความพยายามทางจิตใจจึงทำให้เราเหนื่อย พวกเขาพบว่าเมื่อคนคิดมาก สมองจะปล่อยสารเคมีที่เรียกว่ากลูตาเมต กลูตาเมตมากเกินไปทำให้การทำงานของสมองแย่ลง นั่นหมายความว่าสมองบอกร่างกายว่ามันเหนื่อยและต้องการพักผ่อน คนที่ใช้เวลามากกว่า 6 ชั่วโมงในการทำงานที่ต้องใช้ความคิดมักจะรู้สึกเหนื่อย ช่วงเวลาพักผ่อนทำให้สมองกลับมาเป็นปกติ สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมการงีบหลับจึงดีสำหรับเรา การงีบหลับอาจจะสั้นเพียงแค่ 20 นาที แต่สามารถทำให้เรารู้สึกสดชื่นได้อย่างเต็มที่ The research team looked at the behavior of 40 participants in their research. 24 of these had to perform challenging tasks. These included looking at a computer screen and matching different letters that appeared. The other 16 participants did a similar but easier task. Both teams worked for 6 hours and had two 10-minute breaks. The researchers scanned the brains of the participants. They found that the group who had the more difficult task had higher levels of glutamate in their brain. Study author said it would be great to find out more about how glutamate levels are restored. He asked, "Is sleep helpful? How long do breaks need to be to have a positive effect?" ทีมวิจัยได้ศึกษาพฤติกรรมของผู้เข้าร่วมการวิจัยจำนวน 40 คน 24 คนจากคนเหล่านี้ต้องทำงานที่ท้าทายได้แก่การดูหน้าจอคอมพิวเตอร์และจับคู่ตัวอักษรต่างๆที่ปรากฏขึ้น ผู้เข้าร่วมอีก 16 คนทำภารกิจที่คล้ายกัน แต่ง่ายกว่า ทั้งสองทีมทำงาน 6 ชั่วโมง และพัก 20 นาที 2 ครั้ง นักวิจัยได้สแกนสมองของผู้เข้าร่วม พวกเขาพบว่าผู้ที่มีงานที่ยากกว่า มีระดับกลูตาเมตในสมองสูงกว่า ผู้เขียนการศึกษาครั้งนี้ได้กล่าวว่า เป็นการดีที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการฟื้นฟูระดับกลูตาเมต เขาถามว่าการนอนหลับมีประโยชน์ไหม ต้องหยุดพักนานแค่ไหนถึงจะได้ผลดี